เอาละครับ ก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Moonlight Blade กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับก็สิ้นสุดการรอคอยสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ทางตัวเกมก็ได้เปิด Open Beta อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ สอง สิงหาปี หกห้า นะฮะสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะฮะว่าจะเลือกเล่นตัวละครอะไรดี เพราะว่าทางตัวเกมนะครับ มีตัวละครให้เราเลือกเล่นถึง หก ตัวละครกันเลยทีเดียว แล้วถ้าเราเล่นกันไปสักพักนะครับ ก็จะมีการอัปเดตตัวละครเพิ่มมาอีก สามถึงสี่ ตัวละครในอนาคตกันด้วยนะครับ ก็เป็นการ เพิ่มความหลากหลายของทางตัวเกมนะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครนะครับ มีความสามารถทางด้านของ พี วี พี และก็ พี วี อี แทบจะทุกตัวเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนเซต skill ได้ สอง รูปแบบ ซึ่งรูปแบบแรกนะครับ จะให้เราเล่นตอนเลเวลต้นๆ หรือว่าเปิดเกมมาเล่นได้เลย ส่วน skill set ที่สองนะครับ จะมีบทบาท และสามารถใช้ได้ในกรณีที่เราถึงเลเวล สี่สิบสอง แล้วนะครับ จึงจะสามารถใส่ skill set ที่สอง ไปได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างมากครับ ใน part นี้ครับผมก็จะมาพูดภาพรวมโดยคร่าวๆ และจุดเด่นเล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับตัวละครแต่ละสายอาชีพ พร้อมกันกับการแนะนำการอัพค่า status เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเลือกเล่นแต่ละสายนะครับ ก็จะมีเสริมเข้าไปให้นะครับ เพื่อที่จะได้เริ่มว่า เอ้ย เราจะเล่น Dex อัพ cri อัพ Vit หรือว่าอัพอะไรเข้าไปนะครับป่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่สายที่หนึ่งกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยอาชีพที่หนึ่งของเรากันเลยนะครับผมนั่นก็คืออาชีพกระบี่ อาชีพกระบี่นะครับนับเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ต้องการเล่นสาย damage เพราะว่าการเล่นอาชีพกระบี่เป็นตัวละครที่เล่นง่ายในอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ มีทั้งความเร็วและก็ความคล่องตัวของตัวเองที่ค่อนข้างสูงนะครับ และตัวละครก็ไม่ได้ควบคุมยากจนเกินไปนะครับ สามารถหยิบจับได้ง่ายเนาะด้วยความที่ตัวละครนะครับเน้นไปเรื่องของการทำ damage การป้องกันของตัวละครนั้นก็จะน้อยลงไปนะครับจากตัวละครอื่นๆนะครับ หากที่จะเลือกเล่นตัวละครนี้แล้วนะครับ เวลาการทำภารกิจในการตีบอสลง dungeon หรือว่า พี วี พี นะครับ ก็ต้องอาศัยความชำนาญในการหลบหลีก skill ของฝ่ายตรงข้ามในระดับหนึ่งเลย คือว่าเราต้องฝึกการหลบหลีก skill ไม่ใช่แบบว่ายืนวัดเพียวๆนะครับ damage แรง แต่ก็ต้องแลกด้วยการที่ตัวละครเราจะบางไปด้วยนะครับ ซึ่งจะมีเซต skill สองเซต skill หลักๆนะครับ โดยเริ่มจากเซต skill ที่ หนึ่ง เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นเซต skill สำหรับ พี วี พี ครับ ที่จะใช้ในการประลองหรือว่าการต่อสู้กับตัวละครฝ่ายตรงข้าม และอีกเซตหนึ่งครับ ก็จะเป็นเซต พี วี อี ที่จะใช้สำหรับการตีบอส monster แล้วก็ลง dungeon ต่างๆนะครับ โดยผู้เล่นนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเซต skill หรือว่าวิทยายุทธได้ตามความชอบเลย โดยที่เซตจะเปิดให้เปลี่ยนตอนเลเวล สี่สิบสอง นะครับ ในเซต skill ที่ สอง นั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่นตัวละครที่ไม่ยากเกินไปครับ ผมก็แนะนำสำหรับอาชีพกระบี่นะครับจะว่าเป็นอาชีพที่เล่นง่ายอันดับต้นๆของตัวเกมกันเลยทีเดียวนะครับผม สายอาชีพต่อมานะฮะนั่นก็คือสายร่ม ซึ่งตัวละครร่มนะครับก็เป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ให้กับผู้เล่นที่ต้องการความหลากหลายในการ เล่นนะครับจัดว่าเป็นตัวละครที่มีทั้งด้านของการฟื้นฟูและก็ damage ไปในตัว skill อาจจะไม่ได้แบบว่า damage จัดจ้านแต่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ป่วนสำหรับการเล่น พี วี พี อย่างมากนะครับซึ่งจะมีเซต skill สองรูปแบบให้เราเลือกเล่นนะครับซึ่งเซตแรกก็คือจะเป็นหยกผนึกนะครับซึ่งจะเน้นไปทางด้านการสร้างความเสียหาย การต่อสู้แบบ พี วี พี นะครับการต่อสู้กับ monster และก็ภารกิจต่างๆนะครับและอีกเซต skill นะครับคือลำนำป่าท้อนะครับซึ่งจะเด่นไปในเรื่องของการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมคอยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตจำนวนมากทั้งแบบเดี่ยวและก็แบบหมู่นั่นเองนะครับก็จัดว่าเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ หลากหลายตามสถานการณ์ที่เราจะต้องเอาไปเล่นนะครับถ้าเป็น พี วี พี ก็จะเล่นเป็นเซตแรกถ้าเป็น พี วี อี ก็จะเล่นเป็นเซตสองนั่นเองสำหรับใครที่ชอบก็สามารถเล่นสายอาชีพนี้ไปได้นะครับเพราะว่าสวยมากๆ สำหรับอาชีพต่อมานะครับซิงอุยหรือว่าตัวละครทวนเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในโหมดของ พี เค เป็นหลักนะครับโดยจะเป็นคลาสตัวละครที่จะรับบทเป็นแท้งประจำทีมนะครับเป็นคลาสที่จะเน้นการโจมตีแบบ P Damage status หลักก็คือ Dex และก็ Vit นะครับทำให้เป็นคลาสที่มี เอส พี สูงเป็นอันดับต้นๆของเกมนะครับนอกจากนี้นะยังมีจุดเด่นอยู่ที่เอฟเฟกต์ไร้เทียมทานที่จะช่วยลดความเสียหายระหว่างการต่อสู้และต้านทานการผนึกทุกรูปแบบ นอกจากความสามารถในการ พี เค แล้วนะครับคลาสนี้ยังมีความสามารถในการ พี วี พี กันด้วยนะครับดีไม่แพ้คลาสอื่นๆกันเลยแต่จำเป็นต้องผ่านการฝึกฝนให้เชี่ยวชาญหรือว่าเราต้องฝึกการ combo ในระดับหนึ่งเพราะการออกแอนิเมชันของ skill นะครับจะรู้สึกว่าสายนี้จะออกแอนิเมชัน skill ค่อนข้างที่จะช้าแต่บอกได้เลยครับว่าเป็นการออกแอนิเมชัน skill ที่หนักและแน่นมากๆนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ผมเลือกเล่นเป็นสายหลักของผมด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะลองเล่นก็สามารถเล่นสายนี้ไปได้นะครับสามารถเล่นได้สองเซต skill เช่นเดียวกันนะฮะ อาชีพต่อมานะครับนั่นคือกระยาจกนะครับเป็นตัวละครที่มีอาวุธทั้งด้านของน้ำเต้าและก็หมัดอันทรงพลังนอกจากนี้นะฮะยังมีสุนัขคู่ใจที่จะร่วมต่อสู้ไปกับพวกเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งทั้ง damage และก็แท้ง ตามสถานการณ์ต่อสู้เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ชอบความหลากหลายในการต่อสู้และมีสุนัขคู่ใจที่คอยช่วยสนับสนุนการต่อสู้ไปด้วยกัน skill การโจมตีของพระกยาจกนะครับจะเด่นไปทางด้านการพุ่งเข้าไปโจมตีระยะประชิดและควบคุมเป้าหมายอย่างต่อเนื่องด้วยหมัดและลูกเตะเพื่อเก็บสะสมค่ากำลังแล้วก็ค่า skill จนเต็มจะสามารถปลดล็อก skill เพิ่มเติมที่สามารถสร้างความเสียหายจำนวนมากหรือว่าฟื้นฟู เอช พี ของตนเองจำนวนหนึ่งได้อีกด้วย เมื่อทำการต่อสู้ พี วี พี แม้จะเป็นการโจมตีที่ไม่รุนแรงเทียบเท่าตัวละครอื่นๆ แต่สำหรับการเอาชนะด้วยลูกเล่นและการต่อสู้ที่หลากหลาย ของตัวละครตัวนี้จัดว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ ถ้าโดน combo ผมบอกเลยว่า combo แบบเซตเดียวอ่ะหายแน่นอนนะครับ ส่วนเซต skill ที่นิยมกันนะครับจะเป็นเซตจันทราอัศนีที่จะใช้โจมตีอีกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พี วี อี หรือว่า พี วี พี นั่นเองจะเป็นเซต skill ที่นิยมเล่นกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบความหลากหลาย หรือความอึดและถึกนะครับ ก็แนะนำตัวละครหมัดเมานี้ไปได้หรือว่ากระยาจกนั่นเองนะครับ ตั้งเด่นเรื่องของ fighter แล้วก็แทงให้ทีมนะครับผม อาชีพต่อมานะครับผมอาชีพขลุ่ยนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ต้องการเลือกตัวละครที่สามารถเล่นได้หลากหลายนะครับ สามารถเล่นได้หลายบทบาท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความเสียหาย หรือจะเป็นการสนับสนุนทีม อาชีพนี้จะพลาดไม่ได้เลยก็คือผู้ใช้ขลุ่ย ซึ่งจะตอบโจทย์ให้กับผู้เล่นได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งขลุ่ยนะครับสามารถเล่นเซต skill ได้ สอง รูปแบบนะครับ นั่นก็คือเซตโกลาหลมึนเมานะครับ ซึ่งจะเป็นเซต skill ที่จะเน้นไปทางด้านการโจมตีและควบคุมศัตรูนะครับ เหมาะสำหรับการเก็บเลเวลในช่วงแรกนะครับ และเป็นเซต skill พี วี พี ของตัวละครของเขาด้วยนะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเซตหยกสวรรค์ ซึ่งเซตนี้นะครับ จะเด่นไปทางด้านสนับสนุนทีม ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิต หรือว่าจะเป็นการสร้างโล่เพื่อรับความเสียหายกับสมาชิกในทีมนะครับ ทำให้ตัวละครขลุ่ยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นในเรื่องของการ พี วี อี หรือว่า พี วี พี ก็จะสุดในทุกทางสำหรับใครที่ลองสนใจนะครับ ก็สามารถลองเล่นเขาดูได้นะครับ เป็นตัวละครประเภทสาย support นั่นเอง และต่อมานะครับอาชีพสุดท้ายของเรานะครับ นั่นก็คืออาชีพพัดนะครับ เป็นอาชีพที่ หก ของตัวเกมนะครับ ซึ่งตัวละครนี้ครับเป็นอาชีพที่ต้องอาศัยฝีมือค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่าตัวละครเขาค่อนข้างที่จะเล่นยากในระดับหนึ่งเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากท้าทายตัวเอง เพราะว่าตัวละครนี้จะตึงมือค่อนข้างมากครับ ตัวละครพัดนะครับเป็นตัวละครประเภทสายโจมตี ดี พี เอส นะครับ ยังมีความสามารถในการเชิดหุ่นเอาไปช่วยโจมตีอีกด้วย ซึ่งเป็นการควบคุมที่แตกต่างจากตัวละครอื่นทั้งหมดในตัวเกมนะครับ ถึงแม้ว่าพัดจะเป็นตัวละครที่ควบคุมยากนะครับ แต่ก็เมื่อดูจากสถานะโดยรวมแล้วนะครับ ก็กลับว่ามีค่าโจมตีที่มากที่สุด และอีกทั้งนะครับ เป็นตัวละครที่ยังสามารถโจมตีได้ในระยะไกล ซึ่งจะได้เปรียบเวลาที่เราต่อสู้กับศัตรูที่เป็นหมู่แม่ก็เหมาะสำหรับการลง Battle Royale นั่นเอง หรือว่าในการตีของ พี วี อี ลง dungeon อะไรอย่างเงี้ยครับ จะเล่นได้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับ ส่วนเซต skill นะครับก็จะมี สอง เซตหลักๆ ให้เราเลือกใช้นะครับ เซตแรกก็จะเป็นโซนของ พี วี พี นะครับ ใช้ในการประลอง หรือว่าการต่อสู้กับผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ส่วนเซตที่สองนะครับก็จะเป็นเซต พี วี อี ที่จะใช้ในการโจมตี monster หรือว่าการลง dungeon นั่นเอง ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเกริ่นถึงตัวละครทั้ง หก ตัวของทางตัวเกม Moonlight Blade นะครับก็เป็นการพูดถึงจุดเด่นโดยคร่าวๆนะครับ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าแต่ละตัวละครมีความสามารถและความยากแตกต่างกันไปนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนของ ผู้เล่นหรือว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะครับจะฝึกฝนหรือว่าดึงประสิทธิภาพของตัวละครเหล่านั้นออกมาได้มากน้อยขนาดไหนนั่นเองก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่กำลังมองหาตัวละครที่อยากจะเล่นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลโดยคร่าวๆนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับและถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ